สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมในวันนี้นะครับค่ำคืนของวันที่ 7 วันนี้ก็เป็นวันเกิดของท่านเซอร์นะครับ 7 มกราคมนะฮะสุขสันต์วันเกิดให้กับ Lewis Hamilton 41 ปีบริบูรณ์นะครับอดีตแชมป์โลก 7 สมัย ชาวอังกฤษนะครับนักแข่งผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของ ประวัติศาสตร์ F1 นะนักแข่งของ Ferrari ท่านเซอร์ยังคงอยู่ Ferrari ในปีนี้นะครับ นำเรื่องราวของท่านเซอร์มาเล่านั่นแหละแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะเพื่อนๆนะครับมาแจ้งกำหนดการก่อนนะครับมันจะลงสนามเมื่อไหร่กันนะเฝ้ารอมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยก็จะมีการ Pre-season Test อยู่ 2 รอบก็คือรอบละ 3 วันก็จะเกิดขึ้นที่บาห์เรนนั่นแหละนะครับบาห์เรนก็รอบแรกก็จะวันที่ 11 12 13ฮะ หลังจากนั้นนับไปอีก 1 สัปดาห์จากนั้นไปนะก็จะเป็นที่เก่านะครับบาห์เรนที่เดิมนะครับ3 วันเหมือนเดิม หลังจากนั้นมาปุ๊บก็สนามแรกจะมาถึงในสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม วันที่ 6 7 8 นะครับก็จะเป็นการแข่งขันสนามแรกที่ออสเตรเลียที่เมลเบิร์นนะครับอัลเบิร์ตพาร์ค ยาวนานไหม ก็จะว่านานก็ได้นะครับระดับหนึ่งเอาเป็นว่านะฮะแฟนๆ F1 เนี่ยไปดู MotoGP ก็ได้ถือโอกาสบอกเล่านิดนึง MotoGP เดี๋ยวสักไม่ถึงเดือนก็จะลงสนามแล้วสำหรับ Pre-season Test แล้วก็สนามแรกก็จะมาถึงในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ นะครับที่สนามช้างบุรีรัมย์ในบ้านเราก็จะมาก่อน F1 อยู่ 1 สัปดาห์อยู่แล้วนะครับเป็นธรรมเนียมนะฮะมันก็แป๊บเดียวกันแล้วเนาะเอาล่ะนะครับแจ้งกันไปทีนี้มาเล่าเรื่องราวของท่านเซอร์กันหน่อยสิฮะเป็นยังไงกันบ้าง41 ปีเนี่ยยังฟิตอยู่ไหมถ้านักกีฬาก็คือฟิตล่ะ นะดูหุ่นดูอะไรต่างๆนะก็ได้นะครับได้อยู่ฟิตอยู่แต่จะฟิตสู้เด็กๆรุ่นน้องหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนะครับ เพราะว่านักแข่งที่อายุสัก20หน่อยๆขึ้นมาเนี่ย ยังไม่เกิน 26-27 เนี่ย หลายคนเหลือเกิน นะครับที่อายุน้อยกว่าเขาเกือบๆ20 ปีเนี่ย แน่นอนนะครับว่าต้องใช้พละกำลังใช้ความฟิตเนี่ยพอสมควรนะจะบอกให้นะใครบอกว่า F1 ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากมาย ใช้อยู่นะครับใช้อยู่โดยเฉพาะจะไปเจอสนามอะไรที่แบบว่ามันร้อนจัด สนามที่จะต้องใช้ร่างกายนะครับในการควบคุมรถโอ้มันก็แล้วแข่งขันตั้ง24สนามทุกคน มันจะต้องเดินทางรอบโลกนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับเพื่อที่จะแข่งขันกันให้ครบให้จบเนี่ย แม้ว่าจะมี sprint อยู่ไม่เยอะนะครับ sprint ก็คือประมาณ1 ใน 4ของการแข่งขันใช่ไหม ใช่ไหม แต่ไม่เหมือน MotoGP เนาะ MotoGP มี22สนามนี่มี sprint หมดเลยนะครับก็มั่นใจครับว่าฟิตในระดับที่ไม่ขี้เหร่นะครับเรื่องของความฟิตแต่ ใน เรื่องของผลงานในเรื่องของสัญญานี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าสัญญาของเขาก็จะหมดสัญญาของชาร์ล เลอแคลร์ด้วยเหมือนกันฮะ เพราะว่าประเด็นนี้แหละครับมันถึงได้มีการนำข่าวมาวิเคราะห์จากกูรูหลายๆท่านในต่างประเทศ บางคนก็บอกว่าคงจะไม่อยู่แล้วคงจะไป บางคนก็บอกว่าคงจะ retire เลยคงจะไม่มีทีมไหนเอาแล้วมั้ง เพราะว่าอายุเยอะแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่ามีนักแข่งระดับ40บวกนะกี่คนนะปีนี้ น่าจะมี2คนเท่านั้นแหละนะครับนักแข่งที่เฟอร์นันโด อลอนโซนี่ก็มากกว่าอีก แฮมิลตัน41อลอนโซน่าจะ43ย่าง44หรือเปล่าน่าจะเป็นพี่ของทันเซอร์อยู่ประมาณสัก3ปีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 2-3 ปีไหมราวๆนั้นเนาะ นะครับแต่นั่นแหละฮะเรื่องของอายุก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องของความฟิตเรื่องของความเก๋าเกมในการขับมากกว่านะครับที่จะเป็นตัวชี้วัดนะฮะว่า ผลงานจะออกมาในลักษณะไหนบ้างรวมทั้งสำคัญเลยคือรถ นะครับปีนี้เป็น gen ใหม่นะฮะ เป็น generation ใหม่ ก็คือ all new แหละเอาง่ายๆเลยนะครับ all new ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันก็จะมาพร้อมกฎกติกาใหม่บางสิ่งบางอย่างเพื่อรองรับ ดังนั้นนะครับ เครื่องยนต์ Ferrari ในตอนนี้ก็จะประจำอยู่กับทีม Ferrari กับทีม Cadillac เนี่ย จะยังไง นะครับจะยังไงกันบ้างถ้าเอาเรื่องของที่ผ่านมาเนี่ย Ferrari ก็ถือว่าเป็นค่ายเดียวนะครับที่เป็นค่ายใหญ่ทีมใหญ่นะครับที่ยังไม่ชนะการแข่งขันนะฮะในปี 2025 ถ้าเป็นชัยชนะของทันเซอร์ใน sprint ที่จีนนะฮะที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้นับนะครับผมนับเฉพาะที่เป็น main race นะครับในวันอาทิตย์ หลังจากนั้นมาทันเซอร์ก็ ลุ้นโพเดียมยังยากเลยจริงๆนะครับเลอแคลร์แม้ว่าจะมีโพเดียมมีอะไรอยู่เนี่ยแต่มันก็ไม่มีโอกาสที่จะไปลุ้นแบบชัยชนะแบบจะๆแบบโจ่งแจ้งเลย แล้วที่สำคัญก็คือ Ferrari นั้น คะแนนอยู่อันดับที่4นะฮะคะแนนประเภททีม แน่นอนนะครับว่าค่ายส้มก็จะเอาไปแล้วก็ <coughs> ในส่วนของ Mercedes กับ Red Bull นี่ก็ยังดีกว่า Ferrari อีกอ่ะ นี่นะฮะมันเลยมี กระแสข่าวนะครับที่บอกมาว่า เผลอๆอาจจะปลิวคู่หรือเปล่า คือเลอแคลร์เนี่ยยังเข้าใจได้นะครับว่ายังหนุ่มยังแน่นกว่าเยอะนะฮะยังมีโอกาสที่ดีกว่าอยู่แล้วก็ผลงานก็ดีกว่าไง แต่ท่านเซอร์นี่สิฮะอายุมันเลยหลักสี่เข้ามาแล้วเนี่ยถ้าผลงานยังคงอยู่ใน แบบเดิม แบบเดิมนี่หมายความว่า โอเคนะครับมันจะต้องมีชัยชนะติดไม้ติดมือมันต้องมีโพเดียมติดไม้ติดมือ นะมันต้องมีสิ่งนี้หนึ่ง สองก็คือ มันก็ต้องตามเลอแคลร์มาตามมาผมไม่มั่นใจว่ากี่แต้มน่าจะไม่ตัวเลขกลมๆน่าจะ50-60แต้มราวๆนี้นะมั้งฮะหรือว่าจะเยอะกว่านั้นอีก นะมันก็ต้องใกล้ๆกันกว่านี้หน่อยประมาณนั้นถึงจะมีโอกาสเจรจาจะคุย ระหว่างจะไปทีมใหม่กับจะอยู่ที่นี่นะครับ โอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยฮะมันก็อยู่ที่ผลงานอย่างเดียวล้วนๆเลยเนาะ นะครับ คือสมมุตินะว่าปีนี้ทำได้ดี คิดอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้หรอกถ้าสมมติว่าทำได้ดีกว่าเลอแคลร์อย่างเงี้ยสมมติจะอันดับไหนกันแล้วแต่ บางทีก็อาจจะเป็นเหตุผลที่สามารถที่จะต่อรองกับเฟอร์รารี่ได้ไหมนั่นก็ส่วนหนึ่ง อยู่ที่ว่าเฟอร์รารี่เขาจะผลักดันนักแข่งนะครับ ในสังกัดนี้ขึ้นมาหรือว่าเขาจะดันโอลิเวอร์แบรแมนขึ้นมาหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ผลงานมันก็ต้องเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่จะบอกว่า มูลค่าทางการตลาดตอนนี้โอเคเข้าใจว่ามันก็มีนะครับในระดับหนึ่งแหละมีนะครับแต่ เรื่องของผลงานมันก็กลายเป็นสิ่งที่มันจำเป็นนะครับที่จะต้องมีประดับ นะหรือจะต้องไปลดตัวไปอยู่ทีมเล็กๆนะครับถ้ามันไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ย จะเอาแบบนั้นไหม หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจของเขาเองนั่นแหละ ว่าจะหมดไฟหมด passion หรือยัง กับคนในวัยนี้แล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จสักทีหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆทุกคนมันมีความหวังแต่วัยไหนก็ตามผมเข้าใจนักแข่งนะครับอย่างเฟอร์นันโด อลอนโซอย่างเงี้ยเขาเคยทำได้ดีนะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับเมื่อ2ปีก่อนทุกคนจำได้ไหมฮะโดยเฉพาะช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเฮียโซ่เนี่ย แล้วเขาก็คาดหวังนะครับว่า วันหนึ่งนะฮะ การเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึงมันจะทำนู่นทำนี่ขึ้นมันแบบมันยังไม่เกิดขึ้นแต่มันมีความหวังไว้รอเนี่ยมันก็ทำให้ไฟในใจให้ passion มันก็ยังคงอยู่ตลอดใช่ไหมล่ะ อย่างแอสตันมาตินก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างหลายอย่างเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของได้เอเดนยูอี้มาอย่างเงี้ยถูกไหม นะครับแล้วก็ได้ เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ Mercedes แล้วนะ นะครับมาใช้เครื่องยนต์ของ Honda อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเขาก็จะมีความหวังแต่ของทันเซอร์เนี่ยครับมันมีอะไรที่เปลี่ยนไหมสำหรับ Ferrari นะ มันก็ ยังไม่มีนะฮะจริงๆทีมงานชุดเดิม นะครับเพื่อนร่วมทีมชุดเดิมคนเดิม หัวหน้าทีมคนเดิม เปลี่ยนแต่รถนะครับที่มันจะเป็น gen ใหม่ออกมาตรงนี้ ดังนั้นก็คือ คงจะไม่เหมือนกับอลอนโซ่ไงอลอนโซ่ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เกิดขึ้นอันนี้ผมพูดถึงนักแข่งในวัย40บวกนะครับว่า เขามันจะคิดแบบต่างกับนักแข่งที่เพิ่งเข้ามาไง พวกนี้เขาบอกว่ามันก็ผ่านมาแล้วทีนี้ถ้าความอะไรที่มันจะดึงดูดนักแข่งได้ผมว่ามีอยู่เรื่องเดียวคือความสำเร็จ คือชัยชนะหรือจะโพเดียมจะอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ยิ่งเป็นนักแข่งที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วอยู่ๆแล้วมันดิ่งดิ่งดิ่งแล้วมันไปไม่กลับตรงนี้นะฮะมันจะทำให้เหมือน เราเนี่ยแบบกำลังใจ มันจะหมดแรงนะในการที่จะแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะ retire วะหรือเราจะอะไรเงี้ยเพราะว่าทันเซอร์เองเราถ้าใครได้ตามไลฟ์สไตล์ชีวิตเขานะครับส่วนตัวก็จะเห็นว่า กิจกรรมเขาเยอะมากนะนักแข่งคนนี้เนี่ย นะครับก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีอิทธิพลสูงมากนะครับต่อวงการกีฬาหรือแม้กระทั่งวงการอื่นๆล่ะ เพราะว่าต้องยอมรับว่านักกีฬา F1 เนี่ยนะก็คนดังคนหนึ่งเลยจริงๆนะไม่ได้ต่างอะไรกับคนดังเซเลบไม่ได้ต่างอะไรกับดาราอะไรเลยเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ดังนั้นกิจกรรมของเขาเนี่ยเยอะนะครับมากมายก่ายกอง นะถ้า มันจะทำให้คิดไงผมหมายถึงว่า ไอ้ passion ในการที่จะขับรถเนี่ย มันก็ อาจจะค่อยๆมอดมอดมอดลงไปแล้ว ไอ้สิ่งที่แบบว่าอยู่ข้างนอกที่ผมบอกว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายเนี่ย มันก็เหมือนจะมามีอิทธิพลกับจิตใจมากขึ้นมันก็ยิ่งผลักดันนะครับให้อยากออกไปให้ไม่อยากจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้านะครับมันอยู่ๆผลงานมันมาเปรี้ยงขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้แหละฮะสำคัญเลย สำคัญ สิ่งที่มันคาใจเขาคงจะเป็นแชมป์โลกสมัยที่8ที่มันหลุดมือไปแบบ มันก็คงเป็นเหมือนเป็นหนามตำใจเขาไปตลอดเนาะอาจจะเป็นรวมทั้งแฟนๆบางคนบางส่วนด้วยนะในปี 2021 ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็น จุดที่แหมนะครับจะลืมได้ยังไงถูกไหมนั่นจะไม่ได้กล่าวถึงเยอะเขาก็อยากจะมีโมเมนต์นั้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วไง 2022 23 24 25ใน4ปีแล้วนะฮะ ผ่านมา4ปีกับเหตุการณ์เลวร้ายตรงนั้นใน ชีวิตของเขา มันก็ยังไม่มีโอกาส คือโอกาสยัง แค่ลำพังจะขึ้นไปอยู่ในโพเดียมมันยังยากลงยากลงเลยไหมฮะแล้วมาในเฟอร์รารี่อย่างเงี้ย ยิ่งชัดเจนเลย แล้วในตอนนี้ เราก็ยังไม่ได้เห็นเนาะว่า ตกลงแล้วรถนะครับของค่ายไหนทีมไหนจะโอเคที่สุดกับกฎกติกาใหม่กับรถเจนใหม่ เครื่องยนต์ของ Ferrari ก็ไม่ได้ถูกกล่าวขวัญถึงเท่าไหร่นะฮะผมหมายความว่า มันก็จะมีคนที่ บอกว่ารถค่ายนั้นค่ายนี้จะมา เท่าที่ซาวเสียงดูส่วนมาก มีแต่คนจะบอกว่า เครื่องยนต์ของ Mercedes ใช่ไหมฮะจะมีโอกาส หลังๆมารู้สึกว่ามีของ Red Bull ซะด้วย ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไปโดนเรื่องอะไรนะแบบ ให้ตรวจสอบหน่อยรู้สึกว่ามันจะมีการเล่นตุกติกช่องโหว่เรื่องของอากาศเรื่องของการไหลอากาศอะไรยังไงไหมผมยังไม่ได้ตามต่อตรงนี้เนี่ย เข้าไปนั่นก็หมายความว่า Ferrari ก็ไม่ได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีจุดเด่นอะไรใช่ไหมฮะหมายถึงว่าพอที่จะกล่าวขวัญได้ เอาสิฮะ ลุ้นหน่อยนะครับลุ้นหน่อยจริงๆเนี่ยผมก็อยากให้เขาอยู่ไปแบบ ยังไม่อยากให้เป็นสัญญาฉบับสุดท้ายนะฮะบอกตามตรงเลยยังอยากให้อยู่อย่างน้อยอลอนโซยังทำให้เห็นแล้วนะครับว่า เขาเรื่องของสภาพร่างกายความฟิตเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุด เราอาจจะ เข้าใจว่าคน40กว่านี่จะให้มันไปฟิตเท่ากับคนอายุ20กว่าได้ยังไงวะใช่ไหมมันเป็นพ่อเป็นลูกเป็นน้าเป็นอาเป็นลุงกันได้เลยใช่ครับโดยธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่มันก็จะมีวิธีการอย่างบางสนามที่ผมเห็นนะครับว่านักแข่งรุ่นน้องก็แทบจะไม่ไหวอย่างเงี้ย ใช่ไหมที่ไหนนะที่กาตาร์อย่างเงี้ย ในขณะที่อลอนโซยังชิวๆอยู่เลย นั่นก็หมายความว่าระดับความฟิตการดูแลร่างกายหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับคือความเก่าที่ทำให้สามารถที่จะยืนระยะได้มันก็พอมีอยู่นะครับ ผมว่าแฮมิลตันก็น่าจะมี moment ตรงนั้นไปได้อยู่นะ แต่ถ้าจะเป็นในส่วนของ การทำงานกับทีม ในส่วนของรถของอะไรเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกัน มันช่วงแรกเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะ คงจะแบบว่าคาดเดายากลำบากทุกอย่างแหละจริงๆนะฮะ อะไรที่มันเป็นเจนใหม่มาเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ท่านเซอร์มีความหวังอยู่ในตอนนี้นะครับที่จะทำผลงานเพราะว่าผมเข้าใจว่านี่คือผลงานที่สำคัญมากๆของปีนี้นะฮะถ้าเกิดว่าทำมันไม่ได้นะ มันจะต่อให้เขาอยากอยู่ต่อเนี่ยมันก็จะไปมีผลฮะ จะไปมีผลทันทีเลย ดังนั้นก็นะครับเอาใจลุ้นเอาใจช่วยนะยังอยากจะเห็นสัญญาอีกสักหนึ่งฉบับเพื่อนๆมองว่าจะเป็นยังไงจะไหวจะรอดไหม สำหรับท่านเซอร์นะครับใน Ferrari ในรถยุคใหม่ในปีนี้ แล้วการเซ็นสัญญาบางทีมันมาเร็วซะด้วยสิฮะ บางทีเผลอๆอาจจะไม่ถึงครึ่งฤดูกาลนะ มันก็ต้องวิ่งเต้นเจรจาต้องอะไรกันแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าผลงาน 3-4 สนามแรกเนี่ยออกมาดีเนี่ยโอเคนะครับก็คงจะคุยกันง่ายหน่อยหรือว่าตัวเองก็มีกำลังใจขึ้นแต่ถ้า3สนามก็แล้ว4สนามก็แล้ว5สนามก็แล้วเนี่ย เผลอๆจะถอดใจไปเองหรือยังไงก็เอานะครับวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิด happy นะครับ happy birthday ให้กับท่านเซอร์นะครับ41 ปีบริบูรณ์ลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะบ้านผมเนี่ยลมหนาวลมเย็นทั้งคืนทั้งวันสั่นไปพูดไปตอนนี้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ